สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จินมาแล้วนะคะ วันนี้จินจะมาพูดในหัวข้อที่ว่า โลกใบนี้เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ ถ้าไม่ออกเดินทาง ก็ไม่มีวันค้นพบนะคะ ก็หมายถึงว่าโลกนี้นะคะ มันมีอะไรให้เราค้นพบมากมายนะคะ เหมือนกับว่าบางคนเนี่ย อาทิเช่นบางคนเนี่ยนะคะ ชอบไปเที่ยวเมืองนอกใช่ไหมคะ เขาก็รู้ว่าเออด้วยตัวเขาเนี่ย เขาเป็นคนนิสัยชอบไปเที่ยวใช่ไหมคะ แล้วการไปเที่ยวเมืองนอกเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่เปิดหูเปิดตา ซึ่งมันก็ไม่เหมือนในประเทศไทยเราใช่ไหมคะ ยิ่งทำให้เขารู้สึกว่า โอ้โลกนี้มันมหัศจรรย์มากนะคะ จินก็เชื่ออย่างหนึ่งว่าคนที่แบบว่าเดินทางไปเมืองนอกหรืออะไรอย่างเงี้ย ไปเที่ยวเมืองนอกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะได้วิสัยทัศน์อีกอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าแต่ละเมืองแต่ละโลกเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกัน ถูกไหมคะ คนที่ชอบเที่ยวพอเขาได้ไปเก็บเกี่ยวความสุขมา อย่างที่บางคนบอกว่า โอ๊ย ปีนี้ฉันทำงานเบื่อแล้วนะ ให้รางวัลชีวิตกับตัวเองโดยการไปเที่ยวเมืองนอก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือการค้นพบสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเอง การเติมเต็ม หรือที่เขาเรียกกันว่าการชาร์จแบตให้กับตัวเองนั่นเอง เห็นไหมคะ โลกนี้นะคะ มีอะไรให้เราค้นพบและมหัศจรรย์อีกเยอะมากนะคะ จินก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆอีกหลายคนนะคะ ที่ว่าตัวบางคนเนี่ยเห็นไหมคะ ที่ว่าเออชอบไปเที่ยวไปสะสมเอ่อความสุขให้กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าจินเชื่อว่าคนเราเนี่ยนะคะ ทุกๆคนเนี่ยนะคะเอ่อเติมความสุขให้กับตัวเองแล้วเราจะมีพลังจริงๆ เพราะว่าจินเชื่อว่าทุกคนเนี่ยนะคะ ที่ไม่ว่าจะมีความสุขทางด้านไหนก็แล้วแต่นะคะ อย่างเช่นที่บอกว่าเออคนชอบไปเมืองนอกเขาไปเติมเต็มให้กับชีวิตเนี่ย จินว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่าคนเราเนี่ยนะคะ ทุกคนเนี่ยเกิดมาก็ต้องตายถูกไหมคะ ถ้าเราเกิดมาแล้วเราไม่หาความสุขให้กับตัวเองนะคะ เราจะต้องตายไปโดยที่เราไม่มีความสุขเลย ถูกต้องไหมคะ หรือบางคนใช่ไหมคะ เออเขาบอกว่าโอ๊ยไปเมืองนอกมันแพงนะ ฉันไม่มีปัญญาหรอก ก็เที่ยวในเมืองไทยก็ได้ถูกไหมคะ เมืองไทยบ้านเราเนี่ยโอ้โหใช่ไหม มีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด เราเที่ยวหมดหรือยังถูกไหมคะ นะคะ เที่ยวโอ้ไม่ว่าใต้ไม่ว่าเหนือที่เที่ยวทะเลบ้านเราเนี่ยนะคะ ไปถามใครเลยนะคะ เมืองนอกใครที่มาก็จะอย่างภูเก็ตก็ดีนะคะ หัวหินอะไรพวกนี้นะคะ ถามได้เลยนะคะ คนที่แบบถ้าเป็นคนที่อยู่อเมริกาหรือฝรั่งเศสมาเที่ยวบ้านเราเนี่ยนะคะ เขาก็จะบอกว่าชมว่าทะเลบ้านเราสวยนะคะ เพราะทะเลบ้านเขาเนี่ยมันจะไม่สวยนะคะ ส่วนมากจะเป็นหมู่เกาะอะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่าเห็นไหมคะ ประเทศไทยก็มีอะไรดีถูกต้องไหมคะ ฉะนั้นแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ พยายามค้นพบให้กับตัวเองว่าอะไรที่มัน ทำให้เราค้นพบและสร้างความมหัศจรรย์ให้กับตัวเรานะคะ เติมความสุขให้กับตัวเรานะคะ เพราะว่า จินบอกเลยชีวิตคนเราเนี่ยมันสั้นนะคะ แล้วก็ทุกๆคนนะคะ ทุกคนที่เกิดมาเนี่ยนะคะ มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันนั้นคือความตายนะคะ ความตายเป็นของแถมของทุกๆคนนะคะ ฉะนั้นแล้วทุกคนต้องตาย นะคะ เมื่อทุกคนรู้ว่าทุกคนต้องตายนะคะ จินก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยนะคะ สร้างความสุขหาความสุขให้กับตัวเองให้เยอะนะคะ หรือบางคนไม่ชอบเที่ยว ทำอะไรก็ได้ที่เรามีความสุข บางคนชอบกินเห็นไหมคะ ก็ไปหาความสุขค้นหาความมหัศจรรย์ของตัวเอง ไปกินร้านที่ดังๆนะคะ ร้านที่อร่อยๆ บางคนเห็นไหมคะ ชอบกินอาหารทะเล ก็ไปกินอาหารทะเล เสาร์อาทิตย์ก็ว่างก็ไปกิน อันนี้ก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะคะ ความสุขและความมหัศจรรย์ค้นพบกับตัวเองได้นะคะ ทุกๆคนสามารถค้นพบได้นะคะ ในโลกนี้มีอะไรให้เราน่าค้นพบอีกเยอะนะคะ ก่อนที่ เราหรือใครๆทุกๆคนนะคะ จะจากโลกนี้ไปนะคะ จินอยากให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขจริงๆนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยนะคะ ค้นหาความมหัศจรรย์ให้ให้เจอนะคะ แล้วเราก็จะมีความสุขนะคะ คือค้นหาตัวเองให้เจอว่าตัวเองชอบ แบบไหนนะคะ แล้วก็ทำแบบนั้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ ทำแล้วเรามีความสุข ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน อันเนี้ยนะคะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ จินจะพูดกับตัวเองเสมอว่าทำอะไรก็ได้ที่เรามีความสุข แต่ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะ เออ มันเป็นความสุขที่สุดยอดมากๆนะคะ ฉะนั้นแล้วจินอยากให้ทุกๆคนนะคะ เพื่อนๆนะคะ มีความสุขนะคะ ที่ยังมีที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็หาความสุขให้กับตัวเองนะคะ แล้ว นะคะ ถ้าใครมีความสุขแล้วหรืออะไรยังไงนะคะ เออ มาแบ่งปันกันได้นะคะ จินเองนะคะ ทุกวันนี้ที่จินทำคลิปอันนี้ออกมาก็บอกเลยว่า เอ่อ ไม่ได้คิดอะไรมากนะคะ อยากมาแบ่งปันความสุขให้กับเพื่อนๆ อยากให้คนทั้งโลกมีความสุขนะคะ จินไม่ได้ขออะไรมาก จินไม่ได้ต้องการอะไรนะคะ ยังไงก็นะคะ คลิปนี้ถ้าชอบก็กดไลค์นะคะ ถ้าใช่ก็กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ